บีมสรัญยูเคลื่อนไหวหลังจากที่นายอัจฉริยะเรื่องรัตนพงศ์ได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลจังหวันดนนทบุรีเอาผิดทั้งฮาคนบนเรือสปีดบท๊ทในข้อหาฆาตกรรมแตงโมนิดา ดาราสาวชื่อดังจนกลายเป็นจุดแตกหักทำให้นางพนิดาศิระยุยทธโยธินแม่ของเต็งโมไม่พอใจอย่างมากตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุดเพจเ c e b o o k สอริสุทธนจ,จินดาก,ากรรมการข่าวอัปเดตว่านางพนิดาศิระยุยทธโยธินแม่ของเต็งโมได้ยื่นถอนฟ้อง,องสำนวนคดีที่นายอัจฉริยะยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบท๊สต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปก่อนหน้านี้ในความผิดอาญารวม8มาตราเป็นคดีฆาตกรรม โดยนางพนิดาได้ยื่นถอนคำฟ้องคดีตรงจากศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วและศาลได้ยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่20กันยายนนี้แล้วเช่นกันขณะที่นายอฉริยะยอมรับว่าแม่ของแตงโมไปยื่นถอนคำฟ้องคดีฆาตรกรรมที่ศาลแล้วจากนี้ไปก็ถือว่าหมดหน้าที่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่อาชญากรรมแล้วพร้อมระบุว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วในส่วนของคดีแตงโมจากนี้ไปก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมอื่นๆต่อไปล่าสุดทางด้านของบีมสรัญยุ นักแสดงและพิธีกรชื่อดังเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่อยู่ในวันช่วยตามหาสาวแตงโมตั้งแต่วันที่ตกเรือและเป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารของแตงโมมาโดยตลอดกับโพสล่าสุดของบีมสรัญยูได้ออกมาเผยภาพของสหายพลังใบแต่ต้องสะดุดกับภาพสุดท้ายนั่นคือภาพของแม่แตงโมโดยได้ระบุว่าสหายพลังใบแฮชแท็กพลังใบแฮชแท็กสายพลังใบแฮชแท็กพักพลังใบแฮชแท็กอันสุดท้ายแฮชแท็กลั่นให้ใบเป็นแฟชั่นชนเผ่าใบยัน ใบยันสารยูบีมพลังใบแฮชแทกให้มันเริ่มเที่ยวรุ่นเราซึ่งภาพสุดท้ายเป็นภาพของแม่แตงโมที่มีการตัดต่อเอาแบทที่มีการตัดต่อเอาแบทหนึ่งพเข้าไปเสียบไว้ตรงตาพร้อมกับข้อความว่าทำลูกตายแม่ไม่โกรธเพื่อนเปลี่ยนบทแม่โกรธ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนันเลยว่าจัดไปครับหัวหน้าสูงสุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพลังใบเท่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเดี af, ma, ong, elder, rab, ๋ยวแม่ซีฟ้องเอาเดร์ครับหัวหน้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่พลังใบคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฮาดีครับแต่ว่าเอารูปป้าแกมาลงขออนุญายตเราใช่ไหมครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นตาแม่ตกใจพลังใบใบเท่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ää, ma, ma i, h, แม่ไม่โกรธแถมให้อภัย100เอร์ซนด้วยจ้าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวขอบคุณค่ะ